ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับสำหรับคราวนี้เนี่ยผมจะกลับมาพูดถึงซอมบี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามซีรีส์นี้มาตั้งแต่ช่วง ก่อนหน้านี้สักพักใหญ่นะครับผมเคยพูดถึงเรื่องของซอมบี้เอาไว้บ้างแล้วนะเพราะว่าซอมบี้เนี่ย เรียกว่าเป็น monster คงได้มั้งนะครับเป็นหนึ่งใน monster ที่ค่อนข้างจะโด่งดังมากทีเดียวนะครับเราจะได้เห็นซอมบี้เนี่ยใน การ์ตูนนะครับในภาพยนตร์นะครับในเกมในนิยายนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของซอมบี้อย่างเดียวกันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราพูดถึงซอมบี้นะครับสิ่งที่เราจะนึกถึงเนี่ยก็คือฝูงคนตายนะครับที่ พยายามจะจับมนุษย์มาเป็นอาหารนะครับ มันจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะกินคนนั่นเองนะครับแล้วก็จำนวนของมันเนี่ยมีมากมหาศาลแทบจะไม่มีวันฆ่ามันได้หมดเลย แต่ว่าเดิมทีแล้วซอมบี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงซอมบี้แบบ original เลยนะครับก็ต้องเป็นซอมบี้ในความเชื่อของวูดูนะครับ ก็จะเป็นมาจากทางเฮตินะ คำว่าซอมบี้เนี่ยเราเจาะจงเฉพาะศพนะครับศพของคนตายนะครับที่ถูกปลุกขึ้นมาให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามต้นฉบับแล้วเนี่ยของทางวูดูครับซอมบี้คือศพที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อถูกใช้เป็นแรงงานเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีเรื่องของการไล่กินคนหรือว่าการแพร่เชื้อหาพวกเพิ่มไม่มีเลย นั่นคือสิ่งที่ซอมบี้เป็นครับจนกระทั่งปี 1968 นะครับได้มีผู้กำกับคนหนึ่งครับได้เอาเรื่องของซอมบี้เนี่ยกลับขึ้นมาเขียนใหม่นะครับสร้างรูปแบบให้มันใหม่นะครับ ทำให้กลายเป็นรูปแบบที่เราเห็นนะครับก็คือมันจะสามารถแพร่เชื้อได้โดยการกัดมนุษย์นะครับมนุษย์คนไหนโดนกัดก็จะกลายเป็นซอมบี้นะครับแล้วก็สามารถแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับโดยภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยเป็นภาพยนตร์ขาวดำนะครับที่มีชื่อว่า Night of the Walking Dead แล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องนั้นเป็นต้นมาครับเราก็ได้เห็นซอมบี้ในรูปแบบนั้นอยู่เสมอนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนที่มาของมันนะบางทีเป็นเชื้อไวรัสบางทีก็ เป็นการทดลองอาวุธของรัฐบาลไหนสักเจ้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยลักษณะของตัวซอมบี้แล้วก็จะคล้ายๆกัน ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับที่คนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่จะกลัวซอมบี้เพราะว่าซอมบี้เนี่ยเป็นเหมือนการเอาสิ่งที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่กลัวมารวมกัน หนึ่งเลยนะครับก็คือสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดกลัวที่ตัวเองเป็นผู้ถูกล่าหรือว่าเป็นเหยื่อหรือว่าโดนจับเป็นอาหารครับซึ่งในลักษณะของซอมบี้ที่ไล่กินคนเนี่ยก็ถือว่าเราก็กลายเป็นผู้ถูกล่าถูกไหมนั่นทำให้เกิดความกลัวขึ้นแน่นอน 2ครับก็คือเรากลัวความตายนะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายก็คือการที่คนที่ตายไปแล้วฟื้นกลับขึ้นมาเพื่อไล่ล่าเรา ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยทำให้ซอมบี้เหมือนกับผีนะครับปกติแล้วเวลาเราพูดถึงผีจะนึกถึงวิญญาณถูกไหมแต่ว่าซอมบี้เนี่ยเหมือนกับผีที่มีร่างกายที่น่ากลัวนะครับเราก็สามารถทำร้ายเราได้จริงๆนั่นเลยทำให้คนกลัวซอมบี้มากกว่าผีทั่วไปด้วยซ้ำและ3ครับคือถ้าหากว่าสมมุติว่าถ้าซอมบี้เกิดมีจริงขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่าเรากำลังเข้าสู่การสูญสิ้นเผ่าพันธุ์นะครับซึ่งการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์เป็นสิ่งที่ทุกสายพันธุ์บนโลกต้องกลัวอยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องอื่นๆเข้ามาปนกับเจ้า3เรื่องที่เราบอกเมื่อกี้นี้ครับเช่นคนที่เรารักอาจจะกลับมาจากความตายเพื่อจะมาไล่กินเรานะครับ หรือว่าจะเป็นจำนวนมหาศาลของมันนะครับที่สามารถปิดล้อมเราให้เราหมดทางหนีได้ง่ายๆและด้วยเหตุผลอีกเยอะแยะมากมายครับที่จะทำให้ซอมบี้สามารถกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดถ้ามันมีจริงนะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าซอมบี้เนี่ยเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อใช้ในบทของภาพยนตร์นะครับแต่ว่า ในความเป็นจริงในชีวิตจริงของคนเรานะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ มนุษย์เรากลัวสิ่งที่มีความเหมือนกับซอมบี้นี่แหละครับมาตั้งแต่สมัยที่ยังจารึกข้อมูลจารึกข่าวสารหรือประวัติศาสตร์ลงบนแผ่นหินอยู่เลยนะ ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนครับในหลายๆเชื้อชาติบนโลกนะครับเรื่องของการทำพิธีฝังศพนะครับหรือแม้แต่สิ่งที่เขาจารึกอยู่ในบันทึกของพวกเขา แล้วความกลัวพวกนั้นครับก็กลายเป็นพิธีศพที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าในหลายๆศาสนาเนี่ยมีการนำศพเนี่ยใส่เข้าไปในโลงศพถูกไหมแล้วก็ฝังลงดินนะครับ ก็ความกลัวนี้นะครับเข้าใจว่าส่วนหนึ่งนะครับมาจากความกลัวนี้แหละที่ทำให้ถึงแม้ว่าศพจะอยู่ในโลงศพนะครับแล้วก็ถูกฝังเอาไว้ลึกใต้ดินไม่มีทางเอาขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับพวกเขาก็ยังคงต้องตอกปิดฝาโลงให้แน่นครับ บางประเทศเนี่ยถึงกับมีการมัดศพแล้วก็ตอกติดกับโลงเอาไว้เลยนะครับหรือว่าในหลายๆเชื้อชาติครับที่มีความกลัวในเรื่องของการที่ คนตายจะฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาแล้วก็ ล่าพวกเขาเป็นเหยื่อเป็นอาหารนะครับก็เลยมีการเอาก้อนหินเนี่ยยัดเข้าไปในปากด้วยนะครับซึ่งนั่นจะรวมถึง หลายๆความเชื่อนะครับอาจจะเป็นเรื่องของแวมไพร์บ้างเป็นซอมบี้บ้างเป็นอะไรบ้างแต่ว่าทั้งหมดก็คือเขากลัวว่าคนตายเนี่ยจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็มาทำลายพวกเขา ยกตัวอย่างครับเช่นในประเทศจีนนะครับในประเทศจีนเนี่ยจะมีผีนะครับที่เราเรียกว่าจางชีนะครับ หรือที่เราอาจจะเรียกกันว่าผีจีนหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าผีกองกอยนั่นแหละครับก็คือ ผีแบบนี้นะครับ ตามความเชื่อของจีนแล้วเนี่ยจางชีครับจะกลับมาแก้แค้นครอบครัวของตัวเองนะครับคือเขาทำร้ายหมดนะแต่ว่าครอบครัวตัวเองก็ด้วยนะครับ จะกลับมาทำร้ายครอบครัวของตัวเองเพื่อเป็นการล้างแค้นที่ฝังศพตัวเองอย่างไม่ถูกต้องนะครับเพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าฝังศพผิดวิธีจะทำให้วิญญาณเนี่ยไม่สามารถไปสู่โลกหน้าได้ ซึ่งความกลัวจางชีเนี่ยมีมากพอที่จะทำให้ในพิธีศพของจีนนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการมัดศพติดกับโลงด้วยนะเพราะเขากลัวว่าคนตายเนี่ยจะฟื้นกลับขึ้นมา หรือแม้แต่ในทางฝั่งของอาหรับเองนะครับก็มีความเชื่อของพวกกูลนะครับพวกกูลเนี่ยตามความเชื่อดั้งเดิมของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับซึ่งจะเป็นผู้หญิงไม่ดีนะเป็นโสเภณีที่เต็มไปด้วยบาปแล้วก็ ทำตัวขัดต่อคำสอนของพระเจ้านะครับโดยพวกกูลเนี่ยก็จะทำการล่อเหยื่อนะครับ ให้เข้ามาติดกับซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเหยื่อผู้ชายนะครับ ก็ล่อเข้ามาครับด้วยการใช้เสียงนะครับวิธีการในการของไซเรนเลยนะครับก็คือใช้เสียงในการล่อเหยื่อเข้ามาแล้วก็ กินเป็นอาหาร เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็จะมีการ์ตูนใช่ไหมที่เอามาทำนะครับโตเกียวกูลนะครับผมไม่ได้ดูเรื่องนี้แต่ว่าก็มีการพูดถึงผีชนิดนี้เช่นกัน แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ตรงตามตำนานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นครับในแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยมีพวกที่เรียกว่า draugr หรือว่า draugr นะครับแล้วแต่ว่าจะอ่านนะเนาะ ก็ในความเชื่อของชาวนอร์สนะครับมีลักษณะคล้ายซอมบี้เหมือนกันก็คือเป็นศพคนตายที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับพวก draugr เนี่ยถือว่าเป็นซอมบี้ที่น่าจะป่าเถื่อนที่สุดนะครับพวกมันยังคงมีสติปัญญาอยู่นะครับในระดับหนึ่งนะคือพวกมันจะรู้ว่ามันไม่ใช่คนมันกลายเป็นซอมบี้นะครับแล้วก็มันลุกขึ้นมาเพื่อที่จะทำสงคราม ซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่น่าจะพอเดาได้นะครับวิธีเดียวที่จะ กำจัดพวก draugr พวกนี้ได้เนี่ยก็คือต้องใช้วีรบุรุษไปสู้กับพวกมันนะครับ แต่ว่าต้องเป็นวีรบุรุษที่เก่งจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยนักรบทั่วไปไปสู้ก็แค่ตายเปล่านะครับต้องเป็นฮีโร่ตัวจริงเท่านั้น ส่วนของไทยเองก็มีเช่นกันนะครับถึงจะไม่ได้ใกล้เคียงมากนะครับแต่คิดว่าปอบก็ถือว่าคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงสิ่งที่คล้ายกับซอมบี้ที่เรารู้จักในหนังมากที่สุดนะครับในความเชื่อของประเทศอังกฤษนะครับจะมีผีนะครับใช้คำว่าผีก่อนแล้วกันนะที่เราเรียกว่า Revenant นะครับเจ้า Revenant เนี่ยเหมือนในหนังเลยนะครับก็คือเป็น ร่างไร้วิญญาณที่หิวโหยนะครับไล่กินผู้คนนะครับ ซึ่งมีความคล้ายกับซอมบี้ที่เราเห็นในหนังมากๆนะครับ ก็คือมันสามารถสร้างจำนวนของพวกมันเพิ่มขึ้นได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะขยับได้อย่างเชื่องช้านะครับแต่ว่าข้อหลักของมันเลยก็คือมันจะไม่ยอมเลิกลาจากเป้าหมายไปง่ายๆนะครับต่อให้เหลือครึ่งตัวก็จะคลานไปนั่นแหละนะครับเหมือนกับที่เราเห็นกันในหนังแล้วก็ด้วยจำนวนที่มีเยอะมากเนี่ยทำให้การปิดล้อมเพื่อ จับเหยื่อเนี่ย เป็นอาวุธที่น่ากลัวของพวก Revenant หรือว่าซอมบี้พวกนี้ เอาละจบนะครับสำหรับเรื่องของซอมบี้นะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่ลงลึกอะไรมากนะเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกับ Monster ต่างๆนะครับที่อาจจะได้เห็นในเกมในการ์ตูนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะรู้จักมันมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นพวกกูที่เห็นในการ์ตูนนะครับหรือว่าพวกผีกองกอยว่ามันเป็นยังไงนะครับหรือว่าพวก Draugr ที่อาจจะเห็นในสกายริมอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้รู้จักพวกมันมากขึ้นเนาะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยทั้ง2เจ้านะครับทั้งร้านเกม Steam Store นะครับแล้วก็ร้านเสื้อทีละนิดนะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เขานะครับแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท้ายคลิปนะครับก็ยังคงมีเรื่องสยองขวัญเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมกับเรื่องของซอมบี้ที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆที่แวะมาอ่านคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ เนาะเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกแล้วกับช่วงเรื่องเล่าแถมท้าย สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านๆมาผมเล่าเรื่องผีไปหลายเรื่องแล้ววันนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาตำนานแบบไทยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังละกัน สำหรับเรื่องที่จะมาเล่าเนี่ยจะมีทั้งเรื่องที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือได้กับเรื่องที่เป็นตำนานเล่าเรื่องมันๆราวกับอินเดียนาโจนส์นะฮะ ก็ยังไงก็ลองฟังแล้วตัดสินดูแล้วกันว่าจะเชื่อไม่เชื่อยังไงแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมแนะนำว่าฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันฮะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบฟังเรื่องประหลาดพิศวงมาเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าเมืองลับแลมาบ้างเมืองลับแลเนี่ยคืออะไรก็เหมือนกับหมู่บ้านลับนี่แหละฮะซึ่งตามความเชื่อของบ้านเราเนี้ยคนที่มาจากหมู่บ้านพวกนี้เนี่ยมักจะมีอิทธิฤทธิอภินิหารวิเศษต่างๆนะฮะ ก็เอาจริงๆแล้วหมู่บ้านที่ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองลับแลเนี่ยในบ้านเรา มีปรากฏอยู่หลายที่ครับแต่ว่าในที่นี้ผมขอยกมาเล่าสัก2ที่ละกัน ที่แรกเนี่ยคือชุมชนเมืองลับแลที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่นี่น่าสนใจตรงที่คำว่าลับแลเนี่ยยังคงใช้เป็นชื่อของชุมชนจนถึงปัจจุบันเลย โดยเหตุผลที่ชื่อว่าเมืองลับแลเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามีอยู่2เหตุผลด้วยกันฮะคืออย่างแรกเลยเนี่ยตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย เขาสันนิษฐานว่าเดิมชาวเมืองแพร่กับเมืองน่านหนีข้าศึกมาหลบอยู่แถวนี้นะฮะเพราะว่าแถวนี้มีลักษณะเป็นป่าเขากับภูเขาลึกลับซับซ้อนเนี่ยข้าศึกเลยหาตัวไม่เจอเขาเลยเรียกกันว่าเป็นพื้นที่ลับแล แต่ก็แน่นอนสำหรับช่วงนี้ของเราเราคงไม่พูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติไม่ได้นะฮะ อีกตำนานหนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติเต็มๆเลยก็คือเขาเชื่อว่าในพื้นที่นี้สมัยก่อนเนี่ยมีเมืองลับแลอยู่เมืองลับแลแห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองลับแลที่คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่เนี่ยเป็นผู้หญิง อยู่มาวันหนึ่งครับ มีชาวบ้านหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเห็นหญิงสาวสวย4คนเดินออกมาจากในป่า ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยด้วยความสงสัยก็แอบมองดูผู้หญิงทั้ง4คนนั้นฮะ และเมื่อกลุ่มผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเดินมาถึงชายป่าผู้หญิงทั้ง4คนนั้นเนี่ยก็แอบหยิบใบไม้ออกมาแล้วก็ไปซ่อนตามที่ต่างๆก่อนจะเดินออกจากป่า ผู้ชายคนนั้นก็ออกมาจากที่ซ่อนแล้วก็แอบเอาใบไม้ใบหนึ่งเนี่ยไปซ่อนพอผู้หญิงคนนั้นเดินกลับออกมาจากในเมืองต่างคนต่างก็เดินไปหยิบใบไม้ที่ตัวเองซ่อนเอาไว้ฮะแต่ว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งฮะที่หาใบไม้ไม่เจอ ก็ทำท่ากระวนกระวายใหญ่เลยเอ๊ะใบไม้หายไปไหนไม่มีก็กลับบ้านไม่ได้ ถึงจุดนี้เนี่ยผู้ชายคนนั้นน่ะก็ออกมาแสดงตัวครับแล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่ายอมพาเขาเนี่ยกลับไปด้วยเขาจะยอมคืนใบไม้ให้ใบไม้ใบนี้คงสำคัญกับผู้หญิงคนนี้มากฮะผู้หญิงก็เลยยอมที่จะพาผู้ชายคนนี้ไปด้วย ผู้ชายคนนั้นก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นไปจนมาถึงเมืองแห่งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก่อนที่จะเข้าเมืองเนี่ยก็บอกกับผู้ชายคนนี้ว่าถ้าหากว่าอยากจะอยู่ที่เมืองนี้ มีกฎอยู่อย่างเดียวคือห้ามพูดโกหก เมื่อผู้ชายคนนั้นมาอยู่ในเมืองนี้ไม่นานก็เกิดตกหลุมรักกับผู้หญิงคนนี้นะฮะแล้วเขาก็อยู่กินกันจนมีลูกชายด้วยกัน1คน เสร็จแล้วเนี่ยอยู่มาวันหนึ่ง ผู้หญิงออกไปทำงานข้างนอกบ้านนะฮะปล่อยให้ฝ่ายชายอยู่บ้านคนเดียว ลูกชายก็เกิดร้องไห้กระจองงอแงขึ้นมาด้วยความที่ฝ่ายชายอยากจะกล่อมลูกนะฮะก็เลยโกหกไปครับว่าเนี่ยแม่จะกลับมาแล้วแม่จะกลับมาแล้ว ฝ่ายแม่ยายได้ยินเข้าอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกโมโหมากเลยฮะ ก็เอาเรื่องเนี่ยไปฟ้องกับลูกสาวว่าฝ่ายชายเนี่ยพูดโกหกลูกตัวเองตัวผมเองคิดว่าฝ่ายชายเขาเองก็คงไม่คิดว่าพูดกล่อมเด็กนี่เป็นการโกหกนะฮะ แต่ว่ากฎก็ต้องเป็นกฎฝ่ายชายเนี่ยก็ต้องโดนขับไล่ออกจากเมืองเมืองนี้ก่อนที่จะออกจากเมืองเนี่ยด้วยความโศกานะฮะคุณภรรยาเนี่ยก็ห่ออาหารไปให้ระหว่างการเดินทาง โดยขุดหัวขมิ้นใส่ในย่ามไปด้วยเหมือนให้เป็นของฝากนะฮะ ฝ่ายชายด้วยความโมโหเนี่ยว่าเรื่องแค่นี้ก็ต้องไล่ออกจากเมืองด้วยเดินมาตามทางเหนื่อยก็เหนื่อยหนักหัวขมิ้นอีก ก็ค่อยๆทิ้งหัวขมิ้นตามทางไปเรื่อยฮะเพื่อให้กระเป๋าเบาลงสุดท้ายเหลือหัวขมิ้นกลับไปจนถึงบ้านเขาเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่หัวเองปรากฏว่าพอมาถึงบ้านเท่านั้นแหละพอแกะย่ามออกมาเนี่ยหัวขมิ้นที่เห็นตอนแรกกลายเป็นก้อนทองครับด้วยความที่เสียดายก็เลยเดินกลับไปหาก้อนทองที่ทิ้งไว้ตามทางแต่ว่าเขาก็ไม่เจอก้อนทองพวกนี้อีกเลย รวมถึงเมืองเมืองนั้นก็ไม่ปรากฏออกมาให้เขาเห็นอีก เรื่องนี้สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยคิดว่ามันก็คล้ายๆกับนิทานปรัมปราสอนเด็กกันนะฮะว่าให้เป็นคนไม่พูดโกหกมดเท็จไม่งั้นจะเสียของอะไรอย่างนี้สำหรับตำนานเมืองลับแลอีกที่นึงเนี่ยผมถือว่าเป็น ตำนานโชว์อภินิหารเลยดีกว่า โดยเรื่องที่จะเล่าเนี่ยนำมาจากหนังสือชื่อหมอศูนย์คนดี ซึ่งพิมพ์ช่วงปี 251 นี้เองฮะ โดยตัวหนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกว่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ฟังมาจากพระอาจารย์ปั่นวัดเขาเหลืออีกทีหนึ่ง ผมจะเล่าแบบนิทานเลยแล้วกัน เอาเป็นว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยมีพระอยู่สี่รูป พระสี่รูปเนี่ย ได้ชวนกันไปเที่ยวถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรบุรีฮะ เพราะว่าเขาได้ยินกิตติศัพท์มาว่า ถ้ำเขาหลวงเนี่ยสวยนะ โดยที่แต่เดิมเนี่ยชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าถ้ำเขาหลวงเนี่ยมีคนลับแลอาศัยอยู่แล้วฮะ โดยมีหลักฐานเป็นแกลบเนี่ยตกอยู่ตามพื้นถ้ำ เขาก็เชื่อว่าแกลบเนี่ยเป็น เศษเหลือของอาหารที่ชาวลับแลทาน พระสี่รูปนี้เนี่ยเดินเที่ยวเล่นกันจนค่ำมืดเลยฮะ พอแสงเริ่มหมดแล้วเนี่ย ก็เกิดหลงทางขึ้นมา ยิ่งเดินก็ยิ่งมืด ยิ่งเดินก็ยิ่งมืด สุดท้ายเนี่ยก็มองไม่เห็นทางเลย ระหว่างที่กำลังกังวลใจอยู่นั่นแหละฮะ ก็มีเสียงปี่พาทย์ดังขึ้นมา พระเหล่านั้นยินเสียงปี่พาทย์เนี่ยก็ชื่นใจขึ้นมาเลยฮะว่า เฮ้ย แถวนี้คงมีคนอยู่ละมั้ง ก็เดินตามเสียงปี่พาทย์นั้นไปครับ เมื่อเดินคลำทางกันไปตามความมืดเรื่อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เขาก็คลำไปเจอกำแพงอิฐ พระเหล่านั้นก็สงสัยนะฮะว่า เอ๊ะทำไมมีกำแพงอิฐมาสร้างอยู่ในถ้ำได้ แต่ว่า ก็ยังพอให้อุ่นใจได้บ้าง เพราะว่าในเมื่อมันเป็นกำแพงอิฐเนี่ย ก็แปลว่ามันต้องเป็นกำแพงที่มีคนสร้างขึ้นมาแน่นอน พระเหล่านั้นเนี่ยก็อาศัยลูบกำแพงไปเรื่อยๆนะฮะ กะว่าจะเจอประตู แต่ว่าลูบจนรอบกลับมาจนถึงที่เดิมแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เจอประตูเลย พระรูปหนึ่งก็ออกไอเดียครับว่า เนี่ย งั้นเราต่อตัวกันปีนกำแพงดีกว่า ว่าเราก็ให้พระรูปหนึ่งเป็นฐานครับ พระอีกรูปหนึ่งเนี่ยก็เหยียบบนไหล่เพื่อนแล้วก็ปีนขึ้นไป เมื่อปีนขึ้นไปได้เนี่ย มือเขาก็จับได้ที่เหนือกำแพงพอดีนะฮะ เขาก็พยายามดันตัวขึ้นไปชะโงกดูว่าฝั่งตรงข้ามของกำแพงมีอะไรไหม ปรากฏว่าไม่ทันไรแค่ชะโงกหัวไปเท่านั้นแหละฮะ ก็มีแรงอะไรบางอย่างฉุดพระรูปนั้นเนี่ยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทันที แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรดังขึ้นมาอีกเลย ไม่มีแม้แต่เสียงตอบกลับจากพระรูปนั้น แต่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกนะฮะ ยังไงก็อยากรู้ว่าฝั่งตรงข้ามของกำแพงเนี่ยมีอะไร ก็ตัดสินใจให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฮะ เหยียบไหล่ปีนข้ามไปดู แต่ก่อนจะปีนเนี่ย เพื่อนพระเขาก็ให้เอารัดประคต รัดประคตก็คือเหมือนเข็มขัดพระเนี่ยแหละฮะ แต่ว่ามันเป็นผ้า มามัดเอาไว้ เผื่อว่าถ้าปีนไปแล้วเนี่ย เกิดมีอะไรมาดึงข้ามอีกจะได้ช่วยดึงรั้งเอาไว้ได้ทันนะฮะ ปรากฏว่าแค่โผล่หัวพ้นกำแพงไปนั้นนะครับ ก็มีแรงอะไรสักอย่างพยายามจะดึง พระรูปนั้นเนี่ยข้ามไปที่ฝั่งตรงข้ามอีก ด้วยความตกใจเพื่อนเขาก็ดึงสายรัดประคตอย่างแรงเลยฮะเพื่อนที่ปีนอยู่ข้างบนเนี่ยก็พัดตกลงมาหัวกระแทกพื้นจนทำให้พระรูปนั้นเนี่ยกลายเป็นพระพิกลพิการสติฟั่นเฟือนไปเลย พระภิกษุที่เหลืออีก3คนเนี่ยก็ตัดสินใจเลยฮะว่าเอ้ยไม่เอาแล้วไม่ข้ามกำแพงนี้แล้ว ก็พากันประคองเพื่อนที่เป็นบ้าไปแล้วเนี่ยค่อยๆเดินคำทางไปในความมืดต่อ ว่าเดินไปนานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ฮะเพราะว่ามันอยู่ในความมืดเนี่ยไม่มีแสงอะไรก็ไม่รู้วันไม่รู้เวลา ก็ไปพบกับอาคารหลังหนึ่งตั้งอยู่ในถ้ำ พระเหล่านั้นเนี่ยพอ เข้าไปในตัวอาคารนะเนี่ยด้วยความโล่งใจฮะว่าพบที่ที่มีคนอยู่แล้วเนี่ย ก็เอนตัวลงนอนทันที แต่ว่าพอนอนไว้เนี่ยถึงได้พบครับว่าที่พื้นห้องเนี่ยเต็มไปด้วยขี้แพะ เหมือนกับมีใครเอาแพะมาเลี้ยงในถ้ำ แต่ว่านั่นก็ยิ่งทำให้พระเหล่านั้นสบายใจขึ้นฮะว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนอยู่แน่ๆแล้วล่ะอย่างนี้ สักพักหนึ่งเนี่ยมีเสียงฝูงแพะฮะเดินเข้ามาในบ้าน และสักครู่เดียวเท่านั้นแหละก็มีคนครับ โดยบทความเนี่ยอธิบายว่าเป็นคนที่ ตัวสูงใหญ่ราวกับยักษ์ครับและที่สำคัญเนี่ยคือมีตาเดียวและมีหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว โดยความที่ เหมือนกับว่าปีศาจตัวนั้นเนี่ยจะเหนื่อยพอเข้ามาในห้องแล้วก็นอนหลับไปทันทีเสียงกรนเนี่ยดังสนั่นห้องไปหมด พระทั้งสามรูปเนี่ยก็กระซิบกระซาบปรึกษากันในความมืดนะว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงถึงจะออกไปจากนี่ได้พระรูปหนึ่งเนี่ย ก็คว้ากรรไกรหนีบหมากขึ้นมาจากในย่ามฮะพร้อมทั้งตัดสินใจว่าเนี่ยจะเอากรรไกรหนีบหมากเนี่ยไปแทงตายักษ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำร้ายสรรพชีวิตตอนเป็นพระเนี่ยเอาเป็นว่าเอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปสึกเอาทีหลังละกัน แต่ในจังหวะที่พระรูปนั้นย่องจะไปแทงตายักษ์เนี่ย ยักษ์ตนนั้นดันตื่นขึ้นมาซะก่อน แต่ว่าเคราะห์ยังดีฮะเพราะว่าพระรูปนั้นเนี่ยยังเอากรรไกรเนี่ยจ้วงแทงตายักษ์ได้ทัน ทำให้ยักษ์เนี่ย โกรธมากก็พยายามจะไล่จับกินพระทั้งสามรูปนะฮะ พระทั้งสามรูปเนี่ยก็วิ่งออกมาจากในอาคารหลังนั้นแต่ด้วยความที่ว่ามีพระรูปหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นคนพิกลพิการเนี่ย ก็โดนยักษ์ตนนั้นเนี่ยจับตัวไป พระอีกสองรูปที่เหลือเนี่ยไม่รู้ว่าหนีกันมานานขนาดไหน เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวโดยเฉพาะหิวน้ำเนี่ยหิวมาก แต่ว่าเคราะห์ยังดีฮะพระทั้งสองรูปเนี่ยมาเจอกับบ่อน้ำในถ้ำ บ่อน้ำเนี่ยเย็นสดชื่นเลย พระรูปหนึ่งเนี่ยก็เข้าไปวักน้ำขึ้นมาดื่มทันทีฮะ แต่ปรากฏว่าพอดื่มน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยพระรูปนั้นน่ะก็ตัวแข็งกลายเป็นหินไปทันที เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย พระรูปที่เหลืออยู่นะฮะก็ ลองใช้นิ้วเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำนั่น ปรากฏว่าแค่จุ่มน้ำไปนั่นนะฮะก็รู้สึกเหมือนกับมีไฟช็อตแล่นจากนิ้วขึ้นมาแล้วนิ้วนั่นน่ะก็กลายเป็นหินไปทันที ด้วยความที่น้ำก็ทานไม่ได้ เหลืออยู่ตัวคนเดียวอีกต่างหากก็นั่งปลงตกอยู่ในถ้ำนั่นแหละฮะ จนเผลอหลับไป พอหลับไปแล้วเนี่ยก็ฝันครับฝันว่า มีคนเนี่ยมา เชิญเขาไปทำพิธีโกนจุกให้กับลูกชายนะฮะเมื่อทำพิธีให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็พา พระรูปเนี่ยนะฮะไปส่งที่ที่แห่งหนึ่ง เมื่อถูกพาตัวมาส่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับมีลมจริงๆเนี่ยนะฮะมาปะทะหน้าเมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วเนี่ยก็พบว่าตนเองเนี่ยมานั่งอยู่หน้าปากถ้ำได้ยังไงก็ไม่รู้มองไปก็เห็นว่ามี ไร่นากับบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่นะฮะปรากฏว่าที่ที่พระรูปนี้เนี่ยมาโผล่ตัวออกมาเนี่ยกลายเป็นมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งระยะทางเนี่ยมันก็ห่างกันมากๆเลยนะฮะ โดยบริเวณปากถ้ำเนี่ยก็มีวัดอยู่ด้วย พระกับสามเณรจากในวัดเนี่ยก็มารุมล้อมพระรูปนี้เลยฮะถามว่าเนี่ยเป็นยังไงมายังไงออกมาจากถ้ำได้ยังไง พอพระรูปนี้เล่าว่าเนี่ยออกมาจากถ้ำเขาหลวงจากอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยโอ้ยต่างคนต่างก็ ไม่เชื่อฮะคิดว่าพระคนนี้พูดบทมดเท็จแต่ว่าหลักฐานเดียวที่พระรูปนี้เนี่ยมีมาแสดงก็คือนิ้วที่แข็งเหมือนกับหินแต่ก็ไม่ใช่หินจริงๆนะฮะก็เป็นนิ้วคนนี่แหละแต่ว่ามันแข็ง แข็งขนาดที่ว่าเอาไฟมาลนแล้ว ท่านยังไม่รู้สึกอะไรเลย เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้เรื่องนี้นี่อภินิหารจัดมากก็ใช่ครับเป็นเรื่องที่อภินิหารจัดจริงๆแต่ว่า ผมก็อยากเอามานำเสนอให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีตำนานแบบนี้อยู่ในบ้านเราอีกนะไม่งั้นมันก็อีกหน่อยมันก็คงจะจางหายไปกับกาลเวลานะฮะ ผมมีอีกเรื่องนึงมาแถมท้ายให้ฟัง ก็คือทั้งสองเรื่องที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้เนี่ย ทั้งสองเรื่องเนี่ยออกเป็นลักษณะของตำนานท้องถิ่นนะฮะก็เป็นเรื่องเล่าที่นานมาแล้วแล้วก็อาจจะไม่เหลือหลักฐานให้เห็นถึงปัจจุบันมากนักแต่ว่ามีเมืองลับแลที่หนึ่งฮะ ที่มีหลักฐานให้เห็นชัดเจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว ก็คือชุมชนบ้านดงละครครับที่ชุมชนเนี้ยชื่อชุมชนบ้านดงละครเนี่ย มันมีที่มาที่ไปฮะคือสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเชื่อว่า ในป่ารอบๆของหมู่บ้านเนี่ย มีเมืองลับแลอยู่ เนื่องจากว่าทุกคืนวันพระเนี่ยมักจะมีเสียงวงปี่พาทย์เล่นละครดังออกมาจากในป่า จนคนแถวนั้นเนี่ยตั้งชื่อบริเวณนี้ว่าบ้านดงละครว่าในปัจจุบันนี้แหละฮะก็มีการค้นพบซากโบราณสถานจริงๆ ในบริเวณบ้านดงละครนี้เอง ก็อาจจะเป็นได้ว่า เสียงปี่พาทย์ที่คนได้ยินในสมัยก่อนเนี่ย ดังมาจากเมืองเมืองนี้และเมืองนี้แหละฮะคือเมืองลับแลที่มีหลักฐานอยู่จริงๆ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะอ่านข้อมูลมากกว่านี้เนี่ยผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างแล้วฮะก็เป็นลิงก์ที่ผมใช้สำหรับ หาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละข้างในนั้นอาจจะเขียนรายละเอียดได้ละเอียดกว่าที่ผมเล่าสักหน่อยก็ลองเข้าไปอ่านดูกันได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ฟังกันจนมาถึงจุดนี้นะฮะ ก็สวัสดีและเจอกันต่อไปในครั้งหน้า สวัสดีครับ